สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเทพปอ กับเกม Genshin Impact นะครับ กับภารกิจที่มีชื่อว่าทำความสะอาดรูปปั้น Statue of the Seven นะครับผม เป็นภารกิจ Daily อันหนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะติดอยู่เหมือนกันนะ โดยภารกิจนี้นะครับผมวิธีทำก็คือเขาจะให้เรามาทำความสะอาดรูปปั้น แต่ทีนี้มันทำยังไงล่ะมันเราจะมาดูกันนะครับ โดยขั้นแรกให้เพื่อนมาที่ Starfell Valley นะครับผมโดยบริเวณที่ว่าคือ Starfell Lake นะครับผมจะเจอรูปปั้นอันนึงเขาจะให้เราทำความสะอาดอันนี้ วิธีทำความสะอาดก็คือ ต้องเอาตัวละครธาตุลมออกมาแล้วเป่าลมมันไป เพื่อเอาฝุ่นออกไปนะครับผม ตอนแรกผมนึกว่าต้องใช้ตัวธาตุน้ำแต่จริงๆไม่ใช่นะ ต้องลองเอาตัวธาตุลมมาใช้ดูนะครับผม อาจจะเป็นเวนตี้หรือเป็นตัวละครหลักก็ได้นะครับผม
待たせちゃった？
โดยเดี๋ยวเราจะลองใช้เป็นตัวละครหลักของเราแทนแล้วกันนะ โดยต้องใช้เป็นธาตุลมก่อนนะครับ
世界は謎だらけだね。
ของผมเดี๋ยวขอผมเปลี่ยนเป็นธาตุลมสักครู่นึงนะ ประสานกับธาตุลม จากนั้นก็กด skill เป่าลมเลยครับผม อ่าเรียบร้อยสะอาดหมดจด เพียงเท่านี้ quest เราก็จะสำเร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคแล้วก็สามารถไปส่ง quest กับ เอ็น พี ซี ได้เลยครับผม จะสังเกตว่าบริเวณเสาเมื่อกี้ผมพยายามลองหลายวิธีมากนะทำยังไงนะไม่เห็นสะอาดสักทีเอาไฟเผาก็ไม่ช่วยนะครับผมสุดท้ายเออต้องเอาลมเป่านี่แหละ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ติด quest นี้อยู่เหมือนกันนะครับผม อ๋อฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆโชคดีครับผม สวัสดีครับ
風の導くままに。えいはっはっよっえいえいみんなを守るからね。